สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อรักษิตบุญนาคนะครับ ชื่อเล่นชื่อรัก อายุ 22 ปีครับ มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่คณะศิลปกรรมนะครับ สาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
ต้องมาสายแบบเกี่ยวกับงานศิลปะแน่นอน
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ชอบศิลปะเพราะอะไรครับ
เพราะว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆอะครับ ตอนนั้นลุงเนี่ยสอนวาดภาพเกี่ยวกับมังกร ผมก็เลยชอบมาตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยครับ
อืม
อ
ครับ
อ๋อ
ืม
แล้วที่มาวันนี้นี่จะมาโชว์เกี่ยวกับการวาดภาพหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ มาวันนี้จะมาโชว์เกี่ยวกับงานตัดกระดาษครับ จะเป็นงานศิลปะจากการตัดกระดาษที่เรียกว่า Serial Plane นะครับ
Serial Pain เหรอคะ
ก็คือเป็นเทคนิคของการซ้อนกระดาษนะครับ ให้มันเป็นชั้นๆขึ้นมา จะทำให้มันเกิดมิติจากภาพ 2 มิติให้มันมาเป็น 3 มิติครับ ด้วยเทคนิคของการซ้อนกระดาษ
อืม
เหรอ
ครับ
อืม
ไปเรียนรู้จักมันได้ยังไงอะคะ
เพราะว่าผมเรียนกราฟิก computer graphic art คือผมชอบการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ แต่คือผมดึงจากกระดาษที่มันเป็นลังเหลือใช้ครับมาทำ
อืมอืม
พอช่วงนั้นมันก็จะเป็นการประกวดของสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ มันก็เลยทำให้ผมซึมซับตรงนั้นมาว่าเราสามารถใช้กระดาษที่มันไม่มีประโยชน์อยู่ครับมาทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็เป็นงานที่มีมูลค่าเพิ่มได้ครับ
อ
อืม
ืม
ความสวยงามมันอยู่ตรงไหนครับอันศิลปะแบบอะไรฮะ
คือผมเลือกที่จะขายความเป็นตัวผมเองด้วยการตัดมือ
ครับ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยผมเนี่ยชื่นชอบในเรื่องของงานศิลปะไทย
อืม
ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ลายไทยในการตัดทอนออกมาให้มันดูง่ายมากที่สุดอะครับ
ครับ
โหดีมากเลยอะเออแล้วความยากมันอยู่ตรงไหนอะ
ครับ
เราจะต้องวางแผนยังไงให้ตัดกระดาษตรงนี้มัน smooth ที่สุด เพราะว่า
อืม
แต่ละชิ้นนะครับก็คือจะเป็นชิ้นเล็กมาก ตัวที่มันเป็นเทปกาวสองหน้าครับมันจะมีขนาดที่ใหญ่ใช่ไหมครับคือเราจะต้องซอยเล็กๆให้มันเหลือชิ้นละประมาณมิล2มิลเราไม่สามารถใช้มือจับได้ มันก็เลยจะต้องใช้เป็นที่คีบเพชรนะครับมาคีบแล้วก็ติดทีละชิ้น คือว่าถ้าเราติดผิดเอาออกมันจะเกิดรอยขาดก็คือต้องตัดใหม่
ครับ ยากขนาดนี้เคยท้อมั้งไหมอุ้ยยากเหลือเกินมีไหมฮะ
ถามว่าท้อไหมท้อครับ คือท้อแต่ไม่เคยถอย เพราะว่าตั้งแต่เด็กจนโตครับ
นี่
คือผมก็ต่อสู้ดิ้นรนชีวิตมาตลอด เพราะว่าที่บ้านครับแยกทางกัน ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เหลือคุณย่าที่เลี้ยงดูตั้งแต่ 8 เดือน แม่ก็ไม่ได้รับการติดต่อกันเลย ก็เหลือแต่คุณพ่อที่ช่วยส่งเรียนด้วย
อืม
แล้วก็ในช่วงตอนปวชเนี่ยมันมีเวลาว่างเยอะ ผมก็เลยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการไปสมัครเป็นพนักงานพาร์ทไทม์สิ่งที่ได้จากตรงนั้นคือเงินเนี่ยผมสามารถเอาไปใช้ในชีวิตส่วนตัวของผมได้ แล้วก็ไปใช้เรื่องเรียน โดยที่ช่วงนั้นนะผมแทบไม่ต้องขอเงินที่บ้านเลย
อืม
ดีมาก
มองโลกในแง่ดีมาก
ดีจังเลยลูก
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก วันนี้เราสามคนอยากเห็นงานศิลปะที่พูดถึงนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่มากสำหรับ
เออ
พวกเราทุกคนนะครับ
ยังนึกภาพไม่ออก
อืมแล้วความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรครับ
ก็คือผมอยากได้เงินทุนนะครับไปมอบให้กับเด็กด้อยโอกาสทางการศึกษาครับของมูลนิธิยุวพัฒน์ เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยมีโอกาสมาก่อน แล้วผมก็อยากจะส่งต่อโอกาสดีๆเหล่านี้ครับให้กับน้องๆที่ยังไม่ได้รับโอกาส เพื่อทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนกับผมในตอนนี้ครับ
โอ้ยมันจะมากุทูลหัวลูกเอ้ย
โอ้ยดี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 
เอาล่ะ
มา
ครูอยากดูผลงานแล้วล่ะ
ครับ
รักพร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเชิญครับ
สวัสดีครับรักครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆที่มารายการนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
ผมมีตัวอย่างงานของเขาฮะเป็นงานที่เขาภูมิใจมากเป็นงานที่ชิ้นใหญ่ที่สุดเนาะ
ใช่ครับ
งานนี้จัดที่ไหนนะครับ
งานนี้จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
เป็นงานเกี่ยวกับอะไรนะครับ
ก็คือในวันแรกครับเป็นงาน The Dragon Dinner ครับก็คือเป็นมังกรจากกระดาษนะครับมีความสูงถึง6เมตรแล้วก็กว้าง4เมตร50ก็คืองานนี้ผมใช้เทคนิคของการตัดมือเหมือนกันนะครับใช้กระดาษ 6,989 ชิ้น
ใช้เวลาเท่าไหร่คะในการ
ใช้เวลา1เดือนครับ
ทำคนเดียว
ทำคนเดียวครับแต่ตัดมือทั้งหมดเลย
โอ้โห
เขามีทั้งหมดกี่ชั้นนะครับ
ถ้ามังกรตรงนี้จะตกประมาณ 40-50 ชั้นครับ
ยอดเยี่ยมมากครับ ท่านกรรมการครับผมมีงานบางส่วนของรักมาให้ชมกันเป็นชิ้นงานที่สามารถเคลื่อนย้ายได้
โอ้ โอ้ย พระพิฆเนศนะครูแรกอะ
อ๋อนี่คือกระดาษ เล็กๆหมดเลยเหรอครับ
โอ้ โห
มีหลายชิ้นงานที่น่าสนใจมากรักครับชิ้นงานไหนเป็นชิ้นงานที่เรารู้สึกภาคภูมิใจ อยากจะให้ยกตัวอย่างสัก3ชิ้นงาน
ได้ครับก็คือชิ้นงานแรกครับจะเป็นที่เป็นตัวอาหารไทย
ครับ
คืออันนี้ผมทำคอนเทนต์ขึ้นมาเพราะว่าผมชอบน้ำพริกปลาทูเพราะว่าคุณย่าทำน้ำพริกอร่อยมาก
อืม
แล้วผมก็รู้สึกว่าโอเคอาหารไทยมันเป็นเรื่องของสำรับ
เอ้ยน่ารัก
สำรับเราจะตีความยังไงให้มันเกิดการรวมตัวของสำรับอันนี้ได้มากขึ้นนะครับผมก็เลยทำเป็นคอนเซปต์ของอาหารในประเทศไทย ชิ้นงานนี้เป็นชิ้นงานที่2ที่ผมเริ่มทำกระดาษตัวเล็กนะครับก็เป็นเรื่องนี้ผมสื่อไปถึงของวันวิสาขบูชา
อุ้ย อือหือ
รักครับพี่สนใจชิ้นสุดท้ายนะครับพี่ว่านี่ล่าสุดแน่เลย
ไม่ใช่นะครับเป็นชิ้นแรกสุดเลยก่อนหน้านี้ผมทำอีกเทคนิคหนึ่งครับมันจะเป็นเทคนิคงานใหญ่ที่ผมจะทำ
อ๋อนี่เพิ่งเริ่มทำนี่เริ่มทำ
ผมเพิ่งเริ่มทำเล็กๆเพราะอยากจะให้ตัวเองมีอะไรที่หลากหลายมากขึ้น
นี่สวยมาก
กี่เดือนแล้วครับที่เริ่มฝึกทำแบบนี้
โควิดครับเพราะว่าโควิดมาทำให้ผมว่างไหนจะมอมปิดชิ้นนี้ผมก็เลยตีความว่าโควิดเนี่ยมันมีเรื่องของไวรัสที่น่ากลัวผมใช้สีแดงเป็นสีที่ทำให้ดูน่ากลัวแต่ใช้ที่โล่ที่มีการกำบังอยู่แล้วก็คนมันต้องใส่หน้ากากผมก็เลยเอาทุกอย่างมายำรวมกันนะครับ
อืม
โอ้โห
อืม
เป็นงานศิลปะที่พวกเรา ไม่ค่อยเคยเห็นมาก่อนนะครับยอดเยี่ยมมากครับรัก รักครับรบกวนไปยืนข้างๆพี่โตครับ
มันสวยมากเลยนะครับ
ทางคณะกรรมการครับรายการท้าทายรักให้สร้างสรรค์ชิ้นงานศิลปะจากกระดาษตัดเราให้เวลารักค่อนข้างจำกัดครับ โดยให้โจทย์ว่าชิ้นงานศิลปะสื่อถึงตัวละครจากวรรณคดีไทย ซึ่งตรงนี้เราเปิดกว้างครับมาดูกันว่า รักนึกถึงใครครับ ทีมงานครับขอชมภาพครับ อุปกรณ์ทั้งหมดนี้คือใช้ในงานถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ใช้กระดาษเยอะไหมครับวันนั้น
ถ้าเป็นงานตัดอันนี้ที่เป็นชิ้นที่เป็นตัดเป็นชิ้นนะครับใช้595ชิ้นในการติดประกอบครับ
ครับ นี่คือขั้นตอนคือต้องร่างก่อน
ใช่ครับก็คือเราต้องร่างภาพขึ้นมาก่อน
แล้วทำอะไรครับนี้
พอเสร็จแล้วเราจะลงคอมครับ ก็คือเราจะสเก็ตลงคอมเพราะว่าเราเวลาเราวาดครับเราจะวาดแค่ครึ่งเดียวแล้วเราใช้พลิก
อ๋อแล้วก็
เพราะว่าลายไทยเสน่ห์มันคือครึ่งต่อครึ่ง
โอเคให้มันสมมาตรใช่ไหมครับเท่ากัน
ใช่ครับ
อ๋อร่างเสร็จแล้วก็มาวางบนกระดาษขั้นตอนต่อไปคือการตัดถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้โอ้โหดูออกเลยว่า เป็นลวดลายของไทยแน่นอน ความยากของโจทย์ที่รายการให้คืออะไรครับ
ความยากคือต้องไปตีความเพราะว่าเทคนิคของผมเนี่ยเนื่องจากเป็นงานตัดกระดาษก็จริงแต่ผมจะต้องสอดแทรกอะไรบางอย่างที่ให้มันมีเรื่องราวซึ่งผมก็จะสอดแทรกในเรื่องราวของสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ
อ๋อนี่คือมันมีความลึกนะ
ใช่ครับ
มีความลึกมีการรอง
เราก็จะต้องเล็งอะครับเล็งว่าให้ถูกจุดตรงไหน
ชิ้นงานที่รักสร้างสรรค์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เวลารวมๆที่เริ่มจับงานชิ้นนี้ประมาณ5วันได้ไหมครับ
ใช่ครับประมาณ5วันครับ
ประมาณ5วันแต่ว่า1วันเต็มนะครับมาสร้างสรรค์เพิ่มเติมแล้วประกอบร่างที่สตูดิโอครับ แล้วชิ้นงานที่รักสร้างสรรค์ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับทีมงานครับเชิญครับ
โอ้ใหญ่ไหมเนี่ย
ใหญ่แน่
ทีมงานครับขอชมผลงานของรักครับ นี่ครับ
โอ้โห
ขนาด1เมตร50เซนติเมตรคูณ80เซนติเมตรครับ ท่านคณะกรรมการครับเราคงเคยเห็นรูปวาดทศกัณฐ์แต่นี่คือครั้งแรกที่เราเห็นเป็นกระดาษตัดครับรักครับ ซ้อนทั้งหมดกี่ชั้นนะครับ
ซ้อนอันนี้ใช่ไหมครับจะตกอยู่ประมาณ20กว่าชั้นครับ
นี่คือ20กว่าชั้น
ใช่20กว่าชั้นเพราะว่าถ้าสังเกตดูตรงหน้าครับมันก็จะมีความที่ดูนูนขึ้นมาแต่มันก็จะมีระยะที่มันดูเข้าไปให้มันรู้สึกเหมือนเป็นหน้าทศกัณฐ์จริงๆ
แต่ที่เราสนใจมากคือเราไม่เคยเห็นอวตารทศกัณฐ์มาในรูปนี้ฮะ
ผมเริ่มเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตตามลำดับนะครับ
ครับ
ชั้นแรกเนี่ยเป็นอดีตอดีตก็คือสิ่งที่มันผ่านมาทำไมหน้ายักษ์ถึงน่ากลัวแบบนี้ก็เหมือนกับสิ่งที่มันเพิ่งผ่านไปครับทั้งโควิดทั้งมลพิษทางอากาศหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเรานะครับชั้นที่2เนี่ยคือปัจจุบันทำไมถึงปัจจุบันเพราะว่า ผมใส่กิมมิคเล็กๆบางอย่างคือหน้ากาก ซึ่งหน้ากากอันนี้ก็เป็นหน้ากากที่มีลักษณะแบบไทยๆเพื่อให้เข้ากับชิ้นงาน แล้วก็ชั้นสุดท้ายเป็นเรื่องของอนาคต อนาคตผมเป็นหน้าพระที่มีใบหน้ายิ้มแย้มอิ่มเอิบแจ่มใสนะครับ ก็สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองที่เราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ คือผมอยากทำให้งานชิ้นนี้คนที่ได้เสพได้มองไปเนี่ยรู้ว่างานชิ้นนี้อย่างน้อยต้องเกิดจากปี 2020 เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่โลกมีอะไรแตกต่างมากมายจากปีก่อนๆ
ครับ งานชิ้นนี้รักตั้งชื่อว่า
ยักษ์สยามครับ
ยักษ์สยามครับ ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งมีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจเติบโตมาจากการเลี้ยงดูของครอบครัวปู่ย่าป้าแล้วก็ค้นพบตัวเองว่าเขาหลงรักและหลงไหลในศิลปะตั้งแต่ป.1 ครับทั้ง3ท่านครับรู้สึกยังไงกับรักครับ
คนเราเนี่ยจะมีชีวิตยังไงนี่มันขึ้นอยู่กับการเลือกจริงๆนะ เลือกแค่คำเดียวเลยอ่ะจะเลือกเอาอะไรจะเลือกมองอะไรจะเลือกทำอะไรนั้น ข้อแม้ของชีวิตแต่ละคนมีไม่เหมือนกัน ทุกอย่างในวันนี้ที่รักทำมาได้ความละเอียดอ่อนของงานของรักมันมาจากความละเอียดอ่อนข้างในใจของหนูจริงๆอ่ะแล้วหนูเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้มากเลยวันนี้ถ้าเกิดใครเขาอาจจะ ไม่ได้มีชีวิตที่ราบรื่นมากนักแต่เขาเลือกได้ เลือกที่จะมองเลือกที่จะทำเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบที่เขาต้องการได้เหมือนที่รักเป็นขอบคุณมากๆค่ะรักที่มาให้พวกเราวันนี้ค่ะ
ท่านคณะกรรมการครับ ทุกวันนี้รักได้ทุนนะครับในการเรียน แล้วก็ที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าสังคมช่วยเหลือเขาตั้งแต่ยังเล็ก มาวันนี้ที่เขามาซุปเปอร์เด็ดนะครับเขาต้องการตอบแทนคืนกลับให้กับสังคมครับอยากมาของบประมาณในการบริจาคให้กับมูลนิธิยุวพัฒน์ครับ ทั้ง3ท่านครับ
ทำประโยชน์ตัวเองยังไม่พอ ความเต็มของมนุษย์คือทำประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านอย่างที่รักทำพวกเราทั้ง3คนให้ ผ่าน
ผ่านครับ
ครับ
รักครับ รักค้นพบ passion ของตัวเองตั้งแต่ยังเล็กตั้งแต่อยู่ป.1 แล้วก็มุ่งมั่นทุ่มเทมีความรักมีความสุขแล้วก็กำหนดอนาคตตัวเองว่าอยากเดินเส้นทางสายศิลปะสำหรับความฝันในวันนี้นะครับไม่มีปัญหาครับนม Dutch Mill Selected ขอมอบงบประมาณให้รักไปบริจาคให้กับมูลนิธิยุวพัฒน์ 40,000 บาทจากนม Dutch Mill Selected ครับ รักครับวันนี้ครับเป็นอีกวันหนึ่งที่เราสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองพี่ซุปเชื่อว่ารักภูมิใจในตัวเอง
ครับ
อยากจะบอกอะไรกับย่ากับป้ากับพ่อพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยครับความรู้สึกในใจที่เรามีต่อทุกๆคนในครอบครัวที่ดูแลเรามาตั้งแต่อย่างเล็กครับเชิญเลยครับ
ก็รู้สึกอยากขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับเพราะว่าตั้งแต่เล็กมาเนี่ยผมก็รู้สึกไม่เคยขาดเลยทั้งเรื่องของการเรียนเรื่องของการทำงานครับคือทุกคนเนี่ยสนับสนุนเต็มที่นะครับก็ถ้าไม่มีวันนั้นถ้าไม่มีย่าที่คอยเลี้ยงมาตั้งแต่8เดือนเนี่ยชีวิตผมตอนนี้อาจจะเป็นยังไงก็ไม่มีใครรู้อะครับถ้าตรงนี้ผมอยาก ขอบคุณจริงๆครับที่ทำให้ผมมีวันนี้แล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้ได้ครับขอบคุณมากครับ
อัจฉริยะเกินร้อยของเรานะครับ รักครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับที่มารายการครับรักครับขอบคุณครับ
รวมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ 5,000 บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super 100 ครับ